มีคนเรียกร้องกันมาเยอะหลังจากที่ดูคลิป K9 ที่เราพาไปหาโบกับโบ คือคนก็เรียกร้องกันมาเยอะว่ามาฝึกสนิมบ้างให้เป็น K9 โอเควันนี้ผมก็เลยจัดให้ทุกคนนะครับ วันนี้เราเชิญโบกับซาโบเนี่ยมาที่บ้านเราเลยนะครับ แล้วก็จะให้เขาเนี่ยดูคุณสมบัติว่าสนิมเนี่ยจะสามารถเป็น K9 ได้หรือเปล่านะครับ
พร้อมเจอสนิมไหมครับซาโบวันนี้
พร้อมยังสนิมพร้อมเจอซาโบหรือยัง
โอ้สนิมพร้อมมากพี่
<laughs> พร้อมบวก
ชุดพร้อมเอ้ย
มาอ้วนมา
มาแล้ว
มาเร็ว
โบมาเร็ว
จำได้ป่ะเนี่ยใครเนี่ย
รู้จักกันเปล่า
โอ้โห มาแล้วมาแล้ว
หาสาวเหรอ
เออ
หาสาวก่อนเลย
มาแล้ว มาแล้วเอ้ย K9 ว่ะ เอ้ย K9 ว่ะ โอ้โห นี่นะครับมาแล้ว นี่เป็นไง เคยเจอเขาเปล่า
นี่ใส่ชุดมาตั้งแต่เช้านะครับ ใช่รอรอซาโบ
ตื่นมาตั้งแต่ตีสี่เลย อ๋อโอเคแล้วดูซาชุดซาโบ
เชี่ยวอย่างแม่
โอ้ยกลัวกลัวกลัว
เมื่อกี้เห็นในเฟซยังข้าวอยู่เลยนะ เราอยากทำความรู้จักกันไหม
เอ้ย แกล้งตำรวจนะเราอะแกล้งตำรวจนะ
เจ้าถิ่นนะ
เออโดนจับแน่หนิม โอ้
เมื่อกี้เจอนี่คุณสมบัติใช้ได้เลยนะใจสู้ฮะ
เรายอมเขาเหรอหรือยังไง นี่ไม่เอาเล่นแฟนเพจแล้วตอนเนี้ย ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะวันนี้เขามาเป็นกองเชียร์หนูนะซาโบรับแขกแทนละ
แล้วแค่
ตอนนี้ตอนนี้สนิมอารมณ์เสียครับตอนนี้ซาโบมาครับ โบสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะครับคลิปคนดูเยอะมากเลยอะคลิป
<laughs>
K9 น้องๆอ่ะมันมันเหมือนแบบมันใหม่เพราะว่าเขาไม่เคยเห็นมุมนี้ของของเด็กๆกัน
ใช่ใช่ เรานำเสนอแบบมุมน่ารักมุมอ่องๆก็คือเหมือนว่าเขาก็คือหมาตัวหนึ่งอ่ะ
อืม ขอย้ำอีกทีนะครับ K9 แบ่งสุนัขเป็นกี่ประเภทนะฮะ
มีสุนัขจู่โจมสุนัขดมวัตถุระเบิดสุนัขยาเสพติดแล้วก็สุนัขกู้ภัยการที่เราจะเข้าสายงานได้อ่ะ
อืม
ก่อนอื่นเราต้องปูพื้นฐานก่อน
ครับ
คือไม่ใช่แบบเราเราเลเวลหนึ่งอ่ะเราจะไปตีบอสเลเวลร้อยมันเป็นไปไม่ได้
ครับ เมื่อกี้หนิมกะตีซาโบเลยนะ
โอ้เดี๋ยวกะกะหวนเลยเมื่อกี้คือถ้าจะเข้าสายงานเลยอ่ะโบก็อาจจะยังไม่แนะนำในวันนี้
กะหวด อ่า
อ่าวันนี้เราอาจจะต้องแบบปูพื้นฐานก่อนเพราะการจะเป็นสุนัขเคนายได้อ่ะเราจะต้องผ่านทั้งแบบการทดสอบสภาพจิตใจทั้งเรื่องของเสียงความสูงความกลัวของเรื่องแบบแสงต่างๆไม่
ถ้าเป็นหมาขี้กลัวอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ได้
มันจะมีวิธีฝึกมีวิธีแก้ได้แต่ว่าก็จะได้ในระดับหนึ่งวันนี้โบจะดูเรื่องความสัมพันธ์ของหมากับคนก่อนเลยเขาออกไปหาสิ่งของเนี้ยนั่นแปลว่าเขาเชื่อใจเรา
อ๋อ วันนี้ ครับ
ว่าถ้าเกิดเราจะเรียกเขากลับมาเนี่ยเขาสามารถกลับมาหาเราได้
อ๋อ อ่าอ่า
ไม่ใช่แบบว่าเราปล่อยเขาไปแล้วเขาไปเลย
อืมอืม
อ่าใช่เนี่ยคือเรื่องของความสัมพันธ์
อืม
ก็คือใน working dog กับ sport dog เนี่ย
อืม
สำคัญที่สุดเลยครับ
ชิบละ ไม่ได้มาดูหมานี่หว่า มาดูคนนี่หว่า
อันนี้เอาไปขึ้น บี ที เอส ด้วยไหม
ดีเจได้มาทีครับผม
ไม่เคยเจอ เคยเห็นแต่ลาบราดอร์ที่มันชอบไปนอน
อ๋อ ก็จะเจอยากๆหน่อยเป็นดารา โอ้ดูดูโอ้ทำหน้า
คิวทอง
ทำหน้าเคิร์มด้วย โอ้บ้ายอด้วย
โอ้ซาโบ้ดินุ่มนิ่มไหม
คืออย่างแรกเลยอ่ะ
โอ้มองกล้องด้วย มองกล้องด้วยมองกล้องด้วย
นี่เรามีเอ็กตาจาก Workpoint มาร่วมสนุก นะครับ เฮ้ย อันนี้ อันนี้มา มากับเขาด้วยเหรอเนี่ย เป็นผู้โชคดีเนี่ย อันนี้ชอบเลยอยู่ข้างท่ามกลางสาวๆนะ
ใช่ถ้าเจอสาวๆก็อยู่ได้ทั้งวันนะครับ
อืม
ยิ้มโอ้โหยิ้มหวาน
อืม ได้กินอะไรไหมฮะ ได้กินอะไรไหมฮะ กินยำยำคัพครับผม เราจะขอเติมพลังด้วยยำยำคัพรสใหม่ก๋วยเตี๋ยวเรือหมูทรงเครื่อง ที่จะพาเราและแฟนเพจออกนอก comfort zone กันในวันนี้ วันนี้เราจะมาออกนอก comfort zone ด้วยกันกินยำยำคัพพร้อมๆกับเอ้ยบัง ยำยำคัพพร้อมกับแฟนเพจนะครับผม ซึ่งหลายคนยังไม่เคยลองนะครับ โอ้ยโอ้ยยำยำ
ทุกคน save ถ้วยไว้
หอมอร่อยเหมือนมีร้านก๋วยเตี๋ยวเรือมาเปิดหน้าบ้านเลยนะทุกคน รสชาติเนี่ยมาเต็มทุกมิติ เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ด อร่อยเข้มข้นถึงรสก๋วยเตี๋ยวเรือ เส้นเหนียวนุ่ม พร้อมหมูสับแครอทและใบหอมอบแห้งอัดแน่น อร่อยง่ายๆได้ใน สาม นาทีไม่ต้องฉีกซองเครื่องปรุง โอ้โหนี่นะเนี่ยแสดงว่ายังไม่เคยออกกอง เพราะว่าเพราะว่ากินกินก่อนถ่ายแล้ว
หอมมากเหมือนเหมือนก๋วยเตี๋ยวเลย ก๋วยเตี๋ยวเรือแบบตะโกน หอมมากค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ ไม่ต้องไปกินที่ร้านแต่กินในถ้วย
นี่
แล้วคือนั่งหิวอ่ะ หอมอ่ะ
พี่โบพี่โบ
จะจะขอกินก็ยังไง ในที่สุดนะฮะ
คุณบอกได้กินนักทีแล้วนะ
ทุกทุกคนจะหมดแล้วนะฮะมีความเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือสูงนะ
อืม
แบบมีความเผ็ดด้วยอ่ะ
ใช่ใช่
ใช่
เวลาเราถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ยคนที่น่าสงสารที่สุดคือใครไหมครับ ใช่
ใช่ครับ
คนตัดต่อต้องไปซื้อแล้วก็มานั่งซดแล้วก็ตัดไปด้วยตลอด คือบางทีการออกนอก comfort zone เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่อะไรกันเนาะทุกคน เรื่องเล็กๆที่ได้ลองทำบางทีก็เปิดประสบการณ์ให้เราเหมือนกันใช่ไหมหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขารสนี้อร่อยจริงนะทุกคนทีมกูต้าเนี่ยตัดกันไปสดกันไปครับ มามา มาดู challenge แรกครับผม
อย่างแรกเลยอ่ะคือสุนัขจะต้องโฟกัสที่เจ้าของให้ได้ ไม่ว่าจะสถานการณ์ไหน
นี่
โอเค
อ่ะต้องทำยังไงอย่างแรก
โอเค อย่างแรก ให้สุนัขรู้ก่อนว่ามือเราอ่ะคือเครื่องปล่อยอาหาร
อ๋อ
สำหรับเขา มันปล่อยอาหารหรือปล่อยของเล่นให้เขา
อ๋อ ให้เขาจำเป็น memory ของเขาเลยว่า
ใช่ มันคือ
เฮ้ยโชว์นักเลงอีกแล้วอ่ะนั่งลงฟังฟัง เป็นจะเป็นไหม K9 อ่ะ
เราอาจจะสอนให้เขารู้ว่าการที่เขาเข้าหาเราอ่ะมันจะมีแต่สิ่งดีๆไปหาเขา เขาจะไม่สนใจอย่างอื่น แต่อย่างเงี้ยเนี่ยสนใจซาโบ ล่อเขาให้เขารู้ก่อนว่าในมือเนี่ยมีอาหาร
สนิมนี่โชว์เลยนี่อันนี้ง่ายลูกมาหมุนมา
ใช่ follow hand อ่า
อ่า
follow hand
นั่งลง
อ่าพอได้
อ่านี่ได้ได้ให้ปรบมือครับอย่างนี้ได้ปรบมือเออให้ให้อะไรมันบ้ายอ
ให้ให้ได้เลยครับ
ให้ได้เลยเหรอ
ใช่
โหหวานเลยอย่างเงี้ย
อันนี้แบบไปไวๆนะ เพราะว่าเวลาจะน้อยก็คือ
ครับ
อย่างเมื่อกี้โบเห็นแล้วว่าสนิมสามารถมองจ้องตา eye contact พี่ยอดได้ ก็คือต่อไปจาก position ที่อยู่ข้างหน้าใช่ไหม
ครับ
เราจะให้เขามาอยู่ข้างๆ แล้วมองใส่ขึ้นมา
ให้มองเสย <laughs> หมุนหมุนมาทางนี้หมุนมาทางนี้โอเค
อืม
นั่ง
อ่าดี ถ้าเขามองหน้าคือให้เลย
เก่งมาก
ยังยังไม่มองเลย
นี่ไงว่าแล้วทำไมฝึกไม่ได้เลยก็ที นั่ง เก่งมาก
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 ต่อไปอ่ะมันก็จะเป็นเรื่องของการฝึกคอยสนิมสามารถคอยได้ใช่ไหม
ได้เป็นบางครั้ง
ในเรื่องของการคอยอ่ะโบอยากจะแบบเสริมเล็กๆน้อยๆให้นะ
ครับ
บางคนจะชอบแบบว่านั่งแล้วสั่งคอย
ครับ
จริงๆแล้วอ่ะนั่งก็คือนั่งหมอบก็คือหมอบเราจะไม่สั่งนั่งคอย เพราะว่าหมาไม่เข้าใจหรอกว่าต้องคอยเราสั่งนั่งเนี่ยคือเขาจะต้องนั่งจนกว่าเราจะสั่งเรียกเขากลับมาหรือว่าให้เขาเปลี่ยนอิริยาบถ
อ่านั่งอยู่นี่ไง
ใช่
นั่ง
นั่งแล้วอ่าพี่ยอดถอยหลังอ่าโอเคหยุดหยุดพี่ยอดหยุดขยับไปทางนี้อ่าขวาโอเคโฟกัสเฉียงซ้ายครับโอเคอ่ะหลุด <laughs> กลับไปใหม่
โอ้โห
แบบนี้คือกลับไปใหม่อยากเป็นหมาเคนายต้องมีความอดทน
นั่ง
อ่า
ถนัดเล่นตลกมากกว่าไง
ถ้าเป็นในกรณีนี้
ครับ
แปลว่าระยะห่างของเรากับหมามันมากเกินไปเราอาจจะฝึกแรกๆโดยการสองเก้าโอเคได้กลับไปให้
อ่า
อ่าสองเก้า
ครับ
กลับไปให้แล้วเราก็ค่อยเพิ่มเป็นห้าเก้า
นั่ง
อืมแค่สองเก้า ขวาสอง อ่า กลับที่เดิม ซ้ายสอง กลับเข้าไป
หายเปล่า
โอเค
เก่งมาก
เก่งมา ก
เฮ้ย
ใช้ได้นะใช้ได้เลยนะใช้ได้เลยนะ
แอคว่ะ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
ใช้ได้ใช้ได้ทีเนี้ย
ครับ
โบอยากจะทดสอบในเรื่องของการกลัวเสียงเดี๋ยวให้สนิมนั่ง
อ่ะนั่ง
เดี๋ยวโบจะทำให้มันเกิดเสียงนะ
ได้ครับ
ว่าเขาจะโฟกัสพี่ยอดอยู่หรือเปล่า หูกระดิกแต่ไม่หันกลับมาถือว่าดี
ดี
อืมดี
เฮ้ย
โอเคโอเคยังได้ยังได้ โอเคให้เลยครับ
Good girl เก่งมาก
เก่งมาก คือบทเรียนเนี่ยถ้าเป็นซาโบอ่ะแรกๆนะก็คือโบกระทืบเท้าคือหลุดจาก position นี้เลย
อ๋อ
สนิมถือว่าแข็งแกร่งต่อเสียงพอสมควรเพราะว่าการการกระทืบอ่ะมันมีแรงสั่นสะเทือนไปถึงตัวเขาด้วย
อ๋อแข็งแกร่ง อ๋อ
ใช่อันเนี้ยพี่ยอดเอาไปต่อยอดได้ก็คือเอาไปฝึกกับมือได้ทั้งการตบมือทั้งการกระทืบเท้าอ่ะเขาไม่หลุดจาก position เขายังมองพี่ยอดอยู่อ่ะให้รางวัลเขาได้เลยครับดูเนี่ยกระจ้องอยู่
ครับ ครับ เฮ้ย วันนี้วันนี้เก่งเกินคาดนะ
ใส่ชุดมาแล้วไงพี่
อ๋อใส่ชุดแล้วเป็นเป็นหมาตำรวจได้
ใช่
ใช่
แล้วนะโอเคต่อไปอยากให้ฝึกการเรื่องของการเรียก recall สั่งให้เขานั่งแล้วก็เรียกให้เขามาหาเรา
เอาไกลๆหน่อยไหมลองหรือว่า
อ่าได้ได้เอาแบบว่าคิดว่าหมาตัวเองมีศักยภาพเท่าไหร่แบบจัดเลย
โอ้โห พูดอย่างนี้
การฝึก recall เนี่ยเป็นการฝึกที่มีประโยชน์มากๆครับอ่าเนี่ยเหมือนที่ปล่อยอยู่หน้าบ้านแล้วรถมันวิ่งมา
ครับ
แล้วเราเรียกให้เขากลับมาหาเราอ่ะสถานการณ์แบบนั้นอ่ะเขาสามารถกลับมาหาเราได้อ่ะอันนี้คือโบถือว่ามันประสบความสำเร็จแล้ว
ถ้าเหมือนในเกมก็เหมือนแบบผิวปากปิ้วแล้วแบบวิ่งกลับมาอย่างนั้นอ๋อ
อ่าใช่ใช่คือเหมือนกับว่าหมาเขาเข้าใจแล้วว่าเรียกเรียกเรากลับมาเรียกเขากลับมาเขาจะได้
ฉี่ได้ฉี่ครับผม
เขาจะได้รางวัลหรือว่าได้สิ่งดีๆจากเราเมื่อกี้มันเป็นการที่เราเดินเอาอาหารกลับไปให้เขาแต่เขาเนี่ยเขาต้องมาหาเรา
อ๋อ อ่าฮะ อ่ะนิ่ม นั่ง
การเรียกหมากลับมาหาเราคือนั่งยองๆลงครับ ยังไม่ได้เรียกเลย
ยังไม่ได้เรียก เข้าใจไหมแบบผิวปากแล้วแบบมาวิ่งมาแบบในเกมอ่ะเข้าใจไหมมาเร็ว นั่ง คอย อันนี้อันนี้แปลว่าอะไรครับคือ
ไม่เขาไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจอ๋อ
ใช่เขาไม่เข้าใจ
ไม่เข้าไปหาพี่แววแล้วครับไปหานู่น ไม่เข้าใจนะทำพ่อเล่นอะไรไม่รู้ คือจริงๆมันไม่ได้ผิดที่หมาผิดที่ผมนะเพราะว่าผมสื่อสารให้เขาฟังไม่รู้เรื่อง
จริงๆแล้วอ่ะการฝึกตอนแรกอ่ะให้มีคนนึงจับไว้ก่อนก็ได้ครับพอพี่ยอดเรียกอ่ะก็ค่อยให้พี่แววปล่อย
ครับ นี่นะ
โอเคพี่ยอดนั่งเรียก
สนิม นิมมา
ที่อย่างนี้เดี๋ยวจะไม่มา
เก่งมาก
โอเคโอเคโอเค เอาอีก
ครับผม
ยังไม่ชัด
ยังไม่ชัดเหรอ
เอาอีก ใช่ไม่ชัดต้องให้เขาเข้าใจเลยว่าเรียกเรียกเท่านั้นถึงจะมา
นั่ง นั่งนั่งคอย
อาจจะเริ่มหลุดโฟกัสแล้วใช่ครับเริ่มเริ่มเบื่อแล้วดูทรงเนี้ย
สมาธิหลุดละ นั่ง
ไม่ได้สักที
อ่ะหนิมมา
ดีมากเดี๋ยวเราก็ชมด้วยครับต้องชมอ่า
เอ อเก่งมาก สนิม
อื
โอ
มเก่ง้มา
เก่งมา
ก ไปพักได้
ก เก่งมาก
<laughs> พักได้พักได้
เก่งมากไปพัก เย้ พอจะเห็นแบบ potential ของสนิมไหมครับว่า
ความ alert อย่างนี้นะงานยาได้
ฮะ
งานยากับ
งานยาวคือทำอะไร
กับงานงานกู้ภัยคือดมหายาเสพติดได้หมาดมยาเสพติดเนี่ยเราจะต้องการหมาที่มีความ
อ่า
alert นิดนึงส่วนมากเราจะใช้ลาบราดอร์ไปแล้ว
มันมันคือความอยากรู้อยากเห็นใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็คือ
ถ้างั้นนะสนิมมาได้
อืม
ถนัดเพราะสนิมขี้เผือกครับ
ใช่ แล้วก็งานงานงานกู้ภัยสนิมน่าจะพอทำได้เหมือนกันถ้าสมมุติว่าเขาเจอคนอ่ะเราจะฝึกให้เขาเห่าซึ่งสนิมก็น่าจะทำได้ดี
อ๋อ อ๋อแน่นอนครับ
เพราะตั้งแต่มาก็คือยังเห่าไม่หยุดเลย
ใช่
<laughs> แต่ถ้าเป็นมันเป็นงานกัดเนี่ยงานจู่โจมเนี่ยน่าจะยากครับ
อ๋อ แต่เคยกัดมือผมนะครับแววก็เคยโดน
มีมีกลิ่นอะไรหรือเปล่าอันนี้คืออาจจะเป็นที่บางครั้งเขาระแวงแล้วเขาแบบว่าเขาควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ที่สอนไปอ่ะมีประโยชน์กับสนิมมากเลยนะเพราะว่าจะทำให้สนิมมีสมาธิมากขึ้นตอนเนี้ยอาจจะได้แค่แบบสามวิใช่ไหม
อืม ครับ
ต่อไปเราจับเวลาเลยครับสิบวิ สามสิบวิหมาบางตัวเนี่ยรอได้เป็นครึ่งชั่วโมงเลยนะไอ้สุนัขดมระเบิดยากน้องจะต้องมีความนิ่งสุขุมถ้าเราไปเจอ ถ้าเราไปเจอเจอกระเป๋าใบหนึ่งแล้วข้างในนั้นมันมีระเบิดจริงๆอ่ะการที่สุนัข
ครับ
alert เกินไปหมายถึงว่าเข้าไปดมไปไปชนไปอะไรอย่างเงี้ยมันเกิดแรงสั่นสะเทือนอ่ะ
หรือไม่ดมดมแล้วแบบตีอ่ะแบบ
เออเอามือแปะ
เออเอามือแปะระเบิดตุ้ม
เออเอาแปะ
ของมาฝากครับ
อันนี้เราแอบไว้
ยินดีด้วยนะครับกับผู้โชคดีที่ออกนอก comfort zone ไง อันนี้ห้าตัวสุดท้ายนะครับ อันนี้ ชื่อชื่ออะไรครับ
อ่าเพิ่งเรียนจบ
อ๋อเพิ่งเรียนจบ
ใช่ เดี๋ยวรับปริญญาธันวาเนี่ย
อ๋อ
มกรุงเทพ
อะไรนะฮะ
ปอยค่ะ
บอยทำงานอะไรครับ
เอาแกไหน
organize ครับ อะไรยุ่งปากไป
สัมภาษณ์เหรอเนี่ย
เป็น
แนนค่ะ เป็นพยาบาล
หลากหลายมากครับแต่ละคนชื่ออะไรครับ ไข่มุกทำทำงานอะไร
เป็นพยาบาล
อ๋อพยาบาลเหมือนกันเหรอครับอันนี้มาด้วยกันป่ะครับ
ไม่ค่ะไม่
เฮ้ย
ไม่รู้จักกันมาก่อน ทับทิม
ครับทีมใช่ไหมครับ
เป็นเซลล์ค่ะ ขายระบบแพลตฟอร์ม
เซลล์ ขายอะไรนะครับ
ระบบแพลตฟอร์ม
แพลตฟอร์มออนไลน์อ๋อ
ราคา
อะไรครับโบคึกแล้ว
เจอเจอหมอนสนิม คึกเลย
<laughs>
ไม่ถึง พี่แวว พี่แววนั่นแหละขยับ
ไม่มีใครเขาเล่นด้วยเลยนะ
นั่งลง
เมื่อกี้ของพี่แววอ่ะทำถูกต้องมาก
คือ
ที่สนิมเห่า แล้วดึงสติเรียกกลับไปหาพี่แววทำให้เขาได้รู้ว่าแบบไอ้ที่เขาเห่าอยู่เขาจะไม่ได้อะไรเลย
อ๋อ
แต่เขาไปหาพี่แววเขาจะได้ขนมกินแต่ว่าต้องทำตลอดที่เขาเป็นแบบเนี้ย
โบบอกว่าสนิมนี่มีมี potential ที่จะเป็นหมาดมยาเสพติดได้ เราจะจำลองสถานการณ์นะครับ ให้กล่องเนี่ยเป็นที่ซ่อนยาเสพติดแล้วให้สนิมคุยหาเพราะว่าเรื่องจริงอ่ะบางทียาเสพติดอ่ะเขาซ่อนไว้ใต้กระบะไว้ใต้เบาะใต้พรมใต้ดินอะไรอย่างนี้ซึ่งเราก็ไม่รู้
ใช่ระเบิดเราจะให้เจอแล้วนั่งชี้เฉยๆ
ใช่
แต่ถ้าเป็นสุนัขยาเสพติดอ่ะเราจะให้คุยเลยถ้าสนิมสามารถคุยได้ก็คือโอเคสามารถแบบฝึกเป็นแบบยาเสพติดได้อาจจะให้เขาแบบลองดมในสิ่งที่เขาชอบก่อนเนี่ยคืออย่างซาโบ้อะซาโบ้ฝึกจากกล่องมาเนี่ยเจอกล่องจะเข้าไปดมเลย
เออเนี่ยทุกคนดูดิสมกับเป็นสุนัขดมระเบิดมาก
เดี๋ยวฝากฝากเอาไปซ่อนไว้ในกล่องสักกล่องได้ไหมครับ
ได้ครับ
คือไม่รู้นะว่ามันจะนั่งขนมไหมเพราะว่ามันไม่ใช่กลิ่นของสาร เอาอีกก็ได้ครับกลิ่นมันจะได้แรงๆหน่อย
โอเคครับ
ซาโบ้ กินเลย
อันนี้เป็นเพราะว่าเราไม่ได้เตรียม
ไม่ได้เตรียมกลิ่นมา
ซึ่งมันจริงแล้วมันเป็นกลิ่นวัตถุระเบิดใช่ไหม
ใช่ใช่โบทำให้ดูเฉยๆว่าถูกฝึกมาแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ก็คือการปล่อยซาโบ sit good เนี่ยก็คือการปล่อยเราจะปล่อยแล้วก็ซาโบ search เขาก็จะหา
นี่ที่ถูกต้องเป็นอย่างนี้นะทุกคนอ่า
โอเค
ต่อไปต้อง
สักหน่อยก็ยังดี
สักหน่อยก็ยังดีนะ
อยากให้ซาโบจัดการสักทีหนึ่งอ่ะเอาจริงนะ
ก็คือเดี๋ยวจะให้พี่ยอดจับสนิมใช่ไหมเอามือตัวเองอ่ะเป็นเหมือนการชี้เป้าให้หมามาดมก็คือจะใช้คำสั่งว่า search หรือว่าหาก็ได้ชี้มาแบบนี้ชี้มาแบบนี้เอาให้เห็นเลยว่าแบบอาหารอยู่ตรงเนี้ย
เออ
แล้วเขาจะมีปฏิกิริยายังไง
สนิมนั่ง นั่ง นั่งลง โอเคสนิม search
มือชี้ชี้เข้าไปเลยครับอ่า อ่าดี ดี
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เรียก
นิม
เรียกอ่าผ่าน
นิม Search Search
จิ้มจิ้มจิ้มใกล้ๆก่อนครับเหมือนเหมือนพาหมามาแบบเนี้ยเหมือนมาพามาแบบเนี้ย
อ๋อโอเคโอเค Search
อ่าเก่งมากเย
เก่งมาก
้
ยังไม่รู้เลยว่าชนมัน
อ่า
ดูมันดูมัน
นี่ไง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 
นะนะนี่ไงนี่ไง
นี่ไง
หมาคุยคุยหา
เออคุยแล้วตบตบไปทีนึง
คุยหายาเสพติด
โอเคอันนี้อันนี้ทำลายหลักฐานแล้ว
เหมือนเสพเองมากกว่า
ตอนเนี้ยยังไม่เข้าใจหรอกว่าคืออะไร
เออ
เดี๋ยวเอาอีก
สนิม Search
อ่าไปไปไปพาไปต่อ
Search
อ่าโอเคเข้าใจเข้าใจ
เก่งมาก
มันต้องคุยก่อนแล้วค่อยกิน ทีเนี้ยเพราะว่าเมื่อกี้โบให้เขาเห็นไง ต่อไปก็คือ
ทำลายหลักฐานเรียบร้อย
กล่องเรียบร้อย
เห็นไหมฮะมันอยู่ข้างในยาเสพติดมันอยู่ข้างใน ยาเสพติดมัน
เอาเอามาเอามาเอามาเร็วเอามาเร็วหนีเข้ามา
มีอีกเปล่า
ต่อไปเราก็แค่ปิดกล่อง
นี่
อ๋อต่อให้ปิดกล่องเลย
ใช่
ยากขึ้น
เขาจะได้คุยก่อนแล้วค่อยกิน
อ๋อ กลับไปกูว่าดมของที่บ้านเละเทะหมด
ตบเลยตบทุกอย่าง
สนิม search มียาเสพติดไหมดูดิ Search Search
เออถือว่าเข้าใจเลยนะ เออโอเคนะ
เก่ง เก่งมาก
คือคืออันเนี้ยที่โบให้ปิดกล่องไปอ่ะเพราะว่า เขาจะใช้จมูกเยอะขึ้นว่าต้องมาดมกล่องอ้าวนั่งเป็นหมาระเบิดแล้ว
เก่งมาก
โบถือว่าโอเคเลยนะเขามาตามมือพี่ยอด
อ่า มาตามมือได้ใช่ไหมฮะ
มาตามมือได้ใช่
คิดคอนเทนต์มาเพื่อให้มันทำไม่ได้นะ
เก่งเฉย
แล้วมันทำโชว์ทำได้เฉยเลยดูแล้วมองหน้าด้วย
เนี่ยรอรอนานด้วย
เออโอ้โห แต่งตัวร้องแต่เช้าอ่ะ ถ้ายากกว่านี้มีอะไรอีกไหม
แล้วก็ ก็คือไอ้บทเรียนนี้แหละแต่กล่องยาวขึ้น
อ๋อ
ทำทำโชว์ด้วย
เนี่ยบอกว่ามีอีกไหมมีอีกไหมอารมณ์นั้นเลย
ทำไมไม่ไม่มีอีกอ่ะเออง่ายเกินอ่ะเออ
อ่าเออ เก่งว่ะ
โคตรขิงเลย
โอ้โห
โอ้โหมองหน้าด้วย
แอคจัดเลยโอ้โห
เป็นแบบฝึกหัดที่แบบเล่นกับ น้องหมาที่บ้านได้นะสำหรับคนที่แบบดูอยู่อาจจะไม่เป็นอาหารก็ได้เป็นของเล่นที่น้องชอบคือเราฝึกแบบนี้ไปก่อนแล้วพอพอน้องเก่งแล้วอ่ะเราค่อยเอาไปยัดตามมุมตามซอกให้แบบปล่อยน้องไปหาเล่น
อ่าอ่า อ๋อ เอามือนำก่อน
ใช่
แล้วมือเนี่ยคือเครื่องให้อาหารของเขา
ใช่
มือคือเครื่องให้อาหารของเขา
มือคือเครื่องให้อาหารของเขา
ภาพรวมสนิมโอเคเลยวันนี้ถือว่ามีความตั้งใจไม่รู้เพราะว่าแบบกลัวครูหรือเปล่า
เออ ผมมีสิทธิ์มีสิทธิ์นะ
จริงๆอ่ะสนิมโบแบบติดตามมาตลอดก็ถือว่าจริงๆเป็นหมาที่ดีนะครับแค่ว่า อี คิว เขาไม่เหมือนหมาอื่นเฉย
อี คิว คืออารมณ์เป็น
อารมณ์
แปรปรวน
ใช่อารมณ์แปรปรวนอาจจะต้องย้อนกลับไปพื้นฐานที่แบบในเรื่องของการโฟกัสให้มากขึ้น
อ่ะปรบมือให้สนิมหน่อยครับ ปรบมือทำไมอะเนี่ย เฮ้ยใครมาเนาะ
เร็วๆซาโบ
ซาโบ
ใครมานี่
มาดูซาโบในอีกมุมนะครับผม
จะจำกันได้ไหม
คือเบต้าเนี่ยซีกับซาโบเพราะว่าที่งานเพเอ็กโปอ่ะเขาเล่นกันแบบหงายท้องแล้วซาโบเนี่ยปกติไม่ได้ยอมหมาเด็กง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย
โอเคจำกันได้แล้วแหละ
เอาเลยเต็มที่เลย
ที่เลยเดี๋ยวค่อยอาบน้ำกิ้งไปเลย
เอ้า
ไปแล้วจะเข้า
จะเข้าแต่ห้องแอร์แล้วนะ
ติดติดแอร์
พากันไป โอเคโอเคเอาไปไปไปเอาไปไป
ไอ้นี่ก็เดินตามเขาเป็นลูกสมุนเลย
น้ำปะ น้องก็ตัวเท่านี้
ตัวเล็กกลัวที่ไหน ให้น้องได้รู้
ให้โอกาสให้โอกาสบ้าง
ไม่ได้รู้เลยนะ น้องตาเหลือง
ซาโบคนสอนสนิมแบบนี้เมื่อกี้ โอ้โหมีคนช่วย
โกงนี่หว่า ไม่ใช่เบต้าเนี่ย
เปิดเปิดท่าไม้ตาย เปิดท่าไม้ตายแล้ว จริงๆแล้วโบเป็นแมวไงไม่ใช่หมา แมวจม แมวจม
วันนี้ผมต้องขอขอบคุณยำยำคัพรสก๋วยเตี๋ยวเรือหมูทรงเครื่องด้วยนะครับผมที่พาให้พวกเราทั้งหมดเนี่ยได้ออกจากนอก comfort zone นะครับโดยเฉพาะด้านหลังของพวกเรานี้ที่มาเจอสนิมในวันนี้นะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับ
ดีใจค่ะที่ได้มาบ้าน Gluta Story ดีใจมากๆ ยอมขับรถจากพัทยามาเลย
โอ้โหจริงเหรอ
ใช่
สนุกมากเลยค่ะ ได้มาเห็นพี่โบฝึกน้องสนิมให้ดูด้วยสุดยอดเลยทั้งคู่เลย ดีใจค่ะ อยากมาดูการทำงานด้วยแล้วก็อยากเจอสนิมด้วยและขอได้เจอซาโบด้วย
ที่วันนี้ได้มาเจอ
ครับ
ทั้งสองทุกคนเลยค่ะดีใจมาก
วันนี้สนิมก็ได้ออกจาก comfort zone ของตัวเองเหมือนกันเพราะว่าจะได้มาฝึกเป็น เค ไนน์ สักครั้งในชีวิตเนาะเพราะว่าปกติเนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้ฝึกฝนอะไรแบบนี้ นี่ก็เป็นครั้งแรกที่มาฝึกกับครูฝึกจริงจัง
อย่าลืมกันนะครับ กินยำยำคัพแล้วออกมาทำอะไรที่ยังไม่เคยทำกันนะทุกคนยำยำคัพจัดเลยครับ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณโบกับโบด้วยนะครับผม
เก่งนะ แต่ว่ามึนเฉย
เหมือนวันนี้กำหมัดอยู่นะ โอเคครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไป สอง ล้าน Subscriber ด้วยนะครับสำหรับวันนี้มหึหมาขอลาไปก่ ก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย